หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพลัน หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพลัน
สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ช่อง Bing by YouTube เราจะมารีวิวขนมจากเพมอกันนะครับ เป็นขนมเยลลี่ เปิดเลยไหม เปิดเลย นี่ อันที่หนึ่งอะไรครับเนี่ย โอเคครับ อันที่หนึ่งชื่อขนมอะไรครับแม่กิฟ
เพมอสวิมลิ่ง
ว้าว
กัมมี่
เป็นกัมมี่รูปห่วงยาง
กัมมี่ห่วงยางลอยน้ำเฮ้ยเด็กๆกัมมี่ลอยน้ำ
ฮะ ลอยน้ำได้ด้วยเหรอ
จริงๆเขาบอกว่าเป็นกัมมี่ห่วงยางลอยน้ำเฮ้ยนี่เรากินน้ำอยู่พอดีเลยมาดูกันว่ามันเป็นรูปห่วงยางหรือเปล่านะ
ขอสองอันแม่หนูขอสองอัน
ได้ค่ะแบ่งน้องด้วยสิเดี๋ยว หู
ฮะเป็นไงแม่กิฟห่วงยางปะ
มา
ห่วงยางเยอะมาก
เหรอ
นี
นี่
หนึ่ง่อันอะบิงหนึ่งอัน
นายอยากเอาสี
อะสีฟ้าอะ เดี๋ยวจะเพิ่งเขาบอกว่าลอยน้ำมาดูกันว่ามันจะลอยน้ำได้ไหมอะเอาน้ำบิงไบมากินดิ
ดูสิว่าเยลลี่ ห่วงยางอันนี้ลอยน้ำได้ไหม
จมหรือลอยลอยหรือจมจมหรือลอยลอยหรือจมเฮ้ย
เฮ้ยลอยน้ำได้จริงๆด้วย
ลอยจริงๆลอยจริงๆ
ของบิงมากของบิงมาก โอ้ยของบิงก็ลอยได้
นี่ไปอยากลองชิมอ่ะมัน
ได้ชิมได้เลย
อร่อยไหมบิง อร่อย
โอ้บิงกินทั้งอันไบค่อยๆกัดไบเป็นยังไงบ้างรสชาติ
อร่อย
อร่อย
ลอยน้ำได้ด้วย จุ่มน้ำได้ด้วย แถมยังรสชาติดีอีก
ไม่เอาใส่ก็ได้
ใส่หลอดเลยเหรอแม่ เก๋ๆเลย น้องบิงน้องไบร์ท ต่อไปเป็นขนมเพมอชิ้นต่อไป ดูซิว่าเราจะได้อะไร เราจะได้อะไร
เปิดเล
เราจะได้อะไร
ย
ว้าว
เฮ้ย
เราได้อะไรครับเนี่ย
ไหนเทมาก่อนเทให้เพื่อนๆดูก่อนว่ามันเป็นรูปอะไรบ้าง
เป็นรูปอะไร หูเป็นรูปสัตว์น้อยน่ารักเหรอเนี่ย
เฮ้ยไหนดูซิมีอะไรบ้างไหนล่ะลองจับดูซิว่ามันมีรูปตัวอะไรแยกสีแยกลายแยกตัวกันเลย
ใช่ไม่เก็บ
เฮ้ยอันนี้เขาเรียกว่าอะไรอะแมวน้ำป่ะพ่อ
ใช่แมวน้ำ
แมวน้ำ
หม
หมี
หีมีน้อย สีฟ้าก็เป็นสิงโตทะเลสีเหลืองเป็น
อ๋อเพนกวินป่ะ
นกเพนกวิน
เดี๋ยว อยากลองกินสีฟ้า
นี่ไง
ไหนไม่กิฟอันนี้คือขนมอะไรอ่ะ
Arctic Animals Gummy
อ๋อ เป็นขนม
กัมมี่ลอยน้ำเหมือนกันพ่อ
ลอยน้ำได้ด้วยเหรอ งั้นเดี๋ยวเราชิมก่อนคนละตัวและพอตัวต่อไปเราลอยน้ำกัน
มี
ลอง
เอาแม
ใครอยากชิมอันไหนเลือกเลย
ชิมสิ
วน้ำมัน
ได้เลยน้องไบร์ทชิมสิงโตทะเลเข้าปากเลย
แมวน้ำมันยังเหรอ พ่อไหนอยากกินแมวน้ำมันอยากหอมอ่ะ
น้องบิงเอาแมวน้ำเหรอ โอเคกินเลย
หอมมากกลิ่นหอมมาก
ไหนแม่กิฟลองลอยน้ำให้ดูหน่อยสิ ตัวอะไรครับเนี่ย นกเพนกวินเหรอ
เพนกวินจะโดดน้ำแล้วนะ
เพนกวินโดดน้ำตุ่มอุ้ยอ้าวแม่กิฟ
ตุ้ม
พี่มันกำลังลอย
ทำไม เพนกวินจมอ่ะ
ก็แม่พี่วางไปอ่ะ
ฮะ
นั่นแหละ
ลองใหม่ดิเมื่อกี้
เขาหลอกปะเนี่ยไหนวางเบาๆก่อน
เอาใหม่เอาใหม่
อันนี้วางเบาๆนะ
ลองเบาลองเบาโอ้เป็นแบบจมอ่ะไม่กิฟ
เขาบอกว่าลอยน้ำนะ
มันไม่เหมือนห่วงยางนะถ้าห่วงยางไหนลองเดี๋ยวพ่อลองห่วงยางนะ
อ่ะห่วงยางวางแรงๆดิ ลงหมดเอ้ยแต่ในรูปเขามันเป็นรูปหมี่ลอยหรือว่าหมี่ลอยอย่างเดียวอันอื่นไม่เห็นลอยเลย
เหรออ่ะหมีลอยหมีลอย
หมี่ลอยแน่ๆเลย
จม <laughs> โอ้จมหมดเลยอ่ะไม่กิฟ
เฮ้ยหลอกลวงปะเนี่ย
เขาเขียนว่าลอยน้ำเหรอ
เนี่ยกัมมี่ลอยน้ำ
เหรอทำไงดีอ่ะ
พ่อมันไม่ลอยอ่ะ
ไม่ลอยก็กินได้ไม่ลอยก็อร่อย
หนัก
ไบร์ทห่วงยางหรือว่าสัตว์น้อยอร่อยกว่ากัน
สักน้อย
สัตว์น้อยอร่อย
เฮ้ยอันนี้มันกลิ่นโคลาป่ะบิ๊ก
ใช่อร่อย
โอเคน้องบิงไบร์ทเอาอยากกินชิ้นต่อไปเลยยังเดี๋ยวพ่อเอาชิ้นต่อไปให้
อยากกินน้ำ
โอเค เมื่อกี้เอานี้หลบไว้ โอเคโอเคงั้นเรามาเปิดขนมเพมอชิ้นต่อไปเลยว่าจะเซอร์ไพรส์เด็กๆหรือเปล่าเพราะแบงค์คิดว่าชิ้นเนี้ย ต้องตะลึงตึงตังแน่ๆ
เพมอทำไมเขามีขนมเยอะจังเลยอะพ่อ
ใช่เมื่อกี้มีหลากหลายแบบเลยนะ
แล้วก็น่ารักด้วยนะ
ใช่หาซื้อได้เลยนะที่เซเว่น
ไหนลองดูอันนี้ซิเป็นยังไง
ลองดูนี้ลองดูนี้ อุ้ยอะไรกันนี่
อะไรอะ
แกะให้หน่อย
อะไรอะไม่กิฟ
นี่ เขาบอกว่า
ว่า ไม่เคยกิน
ไม่กิฟอันนี้ขนมอะไรอะ
Floating Cat Marshmallow
โอ้เป็นรูปแมวมัดเมลโล่เหรอเนี่ย
หืมกลิ่นหอมเขาออกมาเลยอะ
นี่แกะออกมาแล้ว อุ้ย
นี่
อุ้ยน่ารักอะ
เดี๋ยว
เดี๋ยว
บิงไบลองดูซิว่ามันคือหมาหรือแมวหนูลองดูซิแมวเหรอ
แมว ใช่
มันเหมือนหมาเลยนะพ่อ
<laughs> เป็นหมาก็ได้เป็นแมวก็ได้มันน่ารักไหมไบร์ท
ไบลองดมซิ
อันนี้น่าจะหมา
อ่ะลองกินก่อน ลองกัดนิดนึงไบร์ทอร่อยไหมลูก
อร่อย
ลองป้อนบิงหน่อย
กิน
บิงยังไม่หมดปาก
อ๋อบิงยังกินอันที่แล้วยังกินลูกหมีไม่หมด
เฮ้ย เรามีแมวอีกอันนึงเอามาวางบนเครื่องดื่มไหม
มีแมวจริงๆเหรอ เพมอปะ
เพมอ
เพมอไปแล้วนู่นน่ะเหรอนู่นไม่ใช่อันนั้นแมวสัตว์เลี้ยงของเรา โหน้องไบร์ทอร่อยน้องไบร์ทชอบอันนี้ที่สุดเลยเหรออร่อยที่สุดเลยเหรอลูก
ไบร์ทชอบทุกอันน่ะ
ไบร์ทชอบมัดเมลโล่
ที่หวานๆนะ
ขนมชิ้นเนี้ยที่เป็นมัดเมลโล่ของเพมอเนี่ยพ่อแบงค์อยากจะให้บิงไบร์ททายว่าลอยน้ำหรือว่าจมน้ำ เดี๋ยวเราวางตรงนี้เลยน้องไบร์ททายว่าลอยหรือจมครับ
จม
จม ดูสิ
บิ๊กลอยหรือจม
บิงลอยหรือจม
ลอย
ลอยอ่ะ
บายกดทำไมอ่ะเฮ้ยลอ
เฮ้ยอันนี้มันลอยเจ้าแมวน้อยลอยน้ำ
ย มัดเมลโล่มันจะลอยอยู่แล้วลูก
ใช่ โหลอย
เย้เราชนะ
น้องบิงชนะโห หุยเฮ้ยหูหมาน้อยขาดไปแล้วหูกัดลูกกระตาเลยเหรอ ลูกกระตาหายยังโอ้โหลูกกระตายังอยู่ ชิ้นนี้เด็กๆย่างกินอร่อยเลยนะ
ใช่อร่อยมาก
ใช่ โอเคบิงไบขนมเพมอชิ้นสุดท้ายที่เราจะรีวิวในวันนี้พร้อมยัง 1 2 3แทนแทนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเป็นรูปอะไรอะแม่กิฟ
เอาไปหาที่ เพมออะไรอะเทนนิสบาสเกตบอลฟุตบอลแล้วก็เบสบอล
ไม่รู้
ใช่
กัมมี่
มันเป็นของเล่นหรือเปล่าเนี่ย
แต่ว่าเพมอเขาทำแต่ขนมนะเขาไม่ได้ทำของเล่นหรือเปล่า
อ้าวแต่ว่ามันเป็นรูปลูกบอลเยอะไปหมดเลยอะ
เฮ้ยดูกันดีกว่าไม่ต้องเถียงกัน
แกะแกะแกะ
เปิดเลยเปิดแล้วนะ เปิดแล้วนะ ได้ มาแล้วเฮ้ย
และ อัน
ไหนบิงไบรู้จักลูกอะไรบ้างไหนหยิบออกมาให้เพื่อนๆดูซิลูกอะไร
นี้
ของน้องไบร์ท
น้องไบรูปอะไรลูกอ่ะไป นี่ลูกอะไร
ลูกบอล
รูปฟุตบอล
ลูกบอลฟุตบอลอุ้ยมีโกด้วยร้านนี้ลูกอะไรรู้จักไหมบิงไบรู้จักไหม
บาสเกตบอล
บาสเกตบอลนี่มีห่วงด้วย
งั้นหนูกินอันนี้ก่อน
นี่แล้วอันนี้ลูกอะไรพ่อ
อันนี้ลูกเทนนิส
เทนนิสนี่เป็นลูกไม้เทนนิสเลยนะ
ใช่
เฮ้ยเขาทำดีนะ สุดท้ายเลยเด็กๆน่าจะไม่ค่อยเคยเห็น
รูปเบสใช่ไม่เก๊กินได้หรือเปล่า
เบสบอล กินได้นะเขาบอกว่าเป็นกัมมี่
อ่ะลองดู
แม่แกะอย่างนี้ใช่ไหมแม่
เขาจะมีรอยปะมาให้แล้วก็แกะ
ใช่
อ๋อแกะแบบนี้
เลย
โหลูกบอลออกมาแล้วหนึ่งลูก
แล้วก็กินได้เลย
ไม่ใช่เอาไปเตะ
เอาไปเตะอ๋อมันกินไม่ได้
อ๋อไปเตะไป ไป ไป ไป
มันน่าจะกินได้นะ
แต่เขาก็จะมีอีกชั้นหนึ่ง
อ๋อมีชั้นหนึ่งเป็นพลาสติกกั้นอยู่
แม่ หนูเคยเห็น
แกะยากนิดนึง ได้แล้
แกะได้แล้วนี
วนี่ค่ะมาแล้วค่ะ
่ อ๋อแกะมาข้างใน
ดึงดึง
มันนุ่มมากเลยอ่ะ
พ่อลองจับสิ
อุ้ยนุ่มมาก
ใช่ไหนพ่อจับโห
ไบร์ทลองกัดดิว่ามันมีไส้ปะ
ดึงดึงเลยอ่ะถึงไส้ยัง
มีไส้
โหมีไส้ไหนพ่อขอดูหน่อย
ไหนบิ๊กมา
นี่นี่นี่
เพื่อนๆน่าจะไม่เห็น
โอ้ นี่แม่กิฟดู
โอ
โอ้้อ่ะไบ
ไบร์ทลองชิมดิไส้มันรสชาติยังไง
อร่อยมาก
อร่อย อร่อยกว่าลูกตาลใช่ไหม
จริงปะ
ใช่ลูกตาลมันเปรี้ยว
เปรี้ยว
อันนี้แบบอร่อยไบร์ทลองชิมอันนี้มั่งนะ
โอเค
โอเคมาไบร์ทจะชิมมั่ง อันนี้เป็นเทนนิสนะแม่กิฟใช่
เทนนิส
หุยหุยหุย
น้องไบร์ทชอบ
นุ่มไหมอันนี้นุ่มเหมือนกันไหม
นุ่มเหมือนกัน
รสชาติเป็นไง
หุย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 
อุ้ยไส้
มันเหมือน
อุ้ยอันนี้เป็นสีเขียวพ่อ
เหรอไส้เหรอ
กลิ่นมันคนละแบบ ไส้มันคนละแบบ
กินแอปเปิ้ลอะแอปเปิ้ลเขียวอะ
มา มาโอ้ข้างในมัน
ลูกฟุตบอลอ่ะจะเป็นสอดไส้สตรอเบอรี่เทนนิสจะสอดไส้แอปเปิ้ล
ใช่ อันนี้สอดไส้กลิ่นส้มเพราะมันเป็นสีส้ม
ไปลองสิ
ลองแล้วพี่เบสเขาสอนให้แกะอย่างเงี้ยเดี๋ยวลองนะ แกะได้
แล้วมันก็จะบุบบีเปล่า
ไม่นี่ไงเห็นไหมเดี๋ยวพ่อจะกินนะ กลิ่นส้มคือแรงมาก
ไง เหมือนแยมส้มเลยอ่ะพ่อ
โอเคน้องไบร์ทอยากชิมรสส้มมั่ง
สำหรับวันนี้พวกเราก็มารีวิวขนมของเพมอ นี่เป็นแค่ส่วนหนึ่งนะ ไม่ใช่ทั้งหมด คือเพมอเขามีอาณาจักรขนมที่แบบเยอะมาก ถ้าน้องๆไปเซเว่นน้องๆก็จะเห็นนะว่าแบบเยอะ และส่วนใหญ่เขาจะเป็นพวกเยลลี่ลูกอม
ใช่ กัมมี่
กัมมี่ อะไรอย่างเงี้ย อร่อยมาก แล้วก็ที่สำคัญนะเด็กๆ ห้ามกินเยอะ ขนมพวกนี้เนี่ยมีน้ำตาล แล้วก็เด็กๆไม่ควรกินเยอะ กินแต่น้อย แปรงฟันให้สะอาด กินอาหารที่มีประโยชน์ด้วยนะ ถ้าน้องๆสนใจก็สามารถไปหาซื้อได้ที่ 7-Eleven ทุกสาขาเลยจ้า
โอเคงั้นสำหรับคลิปนี้เราก็ลาไปก่อนฝากเพื่อนๆกดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องบิงไบด้วยนะ บ๊ายบาย